สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูพี่ปลาในคาบสุดท้ายของการเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นไงคะ วันนี้คุณครูพี่ปลาก็จะนำนักเรียนมาเรียนในเรื่องของการเรียกชื่อมุมและเขียนสัญลักษณ์แทนมุม ซึ่งนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเชิญชมคลิปกันเลยค่ะ
การเรียกชื่อมุมและการเขียนสัญลักษณ์แทนมุม สวัสดีครับ เรามาพบกับคณิตศาสตร์แสนสนุกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พี่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์แทนมุม ซึ่งมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนั้น เราไปพบปุ๊กและวินได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณครูให้การบ้านกลับมาทำ ปุ๊กกับวินกำลังช่วยกันทำการบ้านอยู่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเขียนสัญลักษณ์แทนมุมค่ะ
ใช่ครับ เราสองคนกำลังช่วยกันทำการบ้านอยู่ เป็นบทเรียนที่น่าสนุกมากเลยครับเพื่อนๆ
วินจ๊ะ ก่อนที่เราจะทำการบ้าน เรามาทบทวนกันก่อนดีไหม
ก็ดีนะ ถ้าอย่างนั้น วินเริ่มก่อนก็แล้วกัน ปุ๊กฟังไปพร้อมๆกับเรานะ
ได้สิ
ก่อนอื่น เราเตรียมภาพมุมมาให้ปุ๊กดู ปุ๊กยังจำได้หรือเปล่าครับว่าภาพนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้ที่คุณครูสอนมา ภาพนี้ประกอบด้วยแขนของมุม ซึ่งก็คือรังสีทั้งสองเส้น และมีจุดยอดมุม ซึ่งเกิดจากรังสีสองเส้น ที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน
เก่งมากเลยปุ๊ก หากเราจะใส่ชื่อมุม เราต้องใช้อักษรกี่ตัวกันนะ
อืม มีแขนสองข้าง และจุดยอดมุมอีกหนึ่ง นึกออกแล้ว ต้องใช้สามตัวอักษรใช่ไหมวิน
เก่งมากเลยปุ๊ก อย่างภาพมุมนี้ เราก็จะใช้อักษรสามตัว คือ O P Q แล้วปุ๊กรู้หรือเปล่าว่าการเรียกชื่อจุดยอดมุมและแขนของมุมเรียกยังไง
เราอ่านหนังสือมาแล้ว เรารู้การเรียกชื่อจุดยอดมุม ถ้ามีมุมเพียงมุมเดียว เราอาจเรียกชื่อมุมด้วยอักษรหนึ่งตัว ตามชื่อจุดยอดมุม เช่น ในภาพนี้ เราก็เรียกจุดยอดมุมว่า มุม P ยังไงละวิน ส่วนแขนของมุมในภาพนี้ ก็คือรังสี พี โอ และรังสี พี คิว
ถ้าอย่างนั้นปุ๊กลองตอบสิว่ารูปต่อไปนี้มีชื่อจุดยอดมุมชื่อว่าอะไรและมีแขนของมุมชื่อว่าอะไรภาพที่หนึ่ง
ภาพนี้มีจุดยอดมุมคือจุด B และมีแขนของมุมคือรังสี บี เอ และรังสี บี ซี
ถูกต้องครับต่อไปภาพที่สอง
ภาพนี้มีจุดยอดมุมคือจุด A และมีแขนของมุมคือรังสี เอ ซี และรังสี เอ บี
ใช่แล้วเราจะสรุปเพิ่มเติมให้นะ เราสามารถเรียกชื่อมุมได้จากการใช้อักษรสามตัวโดยอักษรตัวแรกเป็นชื่อจุดซึ่งอยู่บนแขนของมุมข้างหนึ่ง อักษรตัวที่สองเป็นชื่อจุดยอดมุมและอักษรตัวที่สามเป็นชื่อจุดซึ่งอยู่บนแขนของมุมอีกข้างหนึ่งโดยชื่อจุดยอดมุมจะอยู่ตรงกลางเสมอเช่น จากภาพที่หนึ่งและสอง ภาพที่หนึ่งคือมุม เอ บี ซี หรือมุม ซี บี เอ มีจุดยอดมุมคือจุด B ภาพที่สองคือมุม ซี เอ บี หรือมุม บี เอ ซี จุดยอดมุมคือจุด A อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าจากภาพที่สามวินอยากให้ปุ๊กตอบชื่อของมุมโดยตอบเป็นตัวอักษรสามตัวได้หรือเปล่า
จากภาพมุมนี้คือมุม โอ เอ็ม เอ็น หรือมุม เอ็น เอ็ม โอ จ้า
ใช่แล้วว้าวปุ๊กเก่งจัง
เมื่อกี้วินเป็นคนทบทวนแล้วต่อไปตาเราบ้างนะ
ครับ
นอกจากการเรียกชื่อมุมเป็นอักษรสามตัวแล้วถ้าจุดยอดมุมมีแค่มุมเดียวเราอาจเรียกชื่อมุมนั้นด้วยตัวอักษรหนึ่งตัวตามชื่อจุดยอดมุมเช่นภาพที่หนึ่งมุม เอ็กซ์ วาย แซด หรือมุม แซด วาย เอ็กซ์ อาจเรียกชื่อว่ามุม Y ก็ได้ แต่ถ้ามีหลายมุมที่จุดยอดมุมเดียวกันเช่นภาพที่สองให้เรียกชื่อมุมโดยใช้อักษรสามตัวคือมุม เอ็ม โอ เอ็น หรือมุม เอ็น โอ เอ็ม มุม เอ็น โอ พี หรือมุม พี โอ เอ็น และมุม เอ็ม โอ พี หรือมุม พี โอ เอ็ม ในบางกรณีเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเรียกชื่อมุมอาจกำหนดชื่อมุมเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้เช่นภาพที่สามคือมุมหนึ่งหรือภาพที่สี่คือมุม M วินรู้ไหมว่าเราสามารถเขียนชื่อมุมโดยใช้สัญลักษณ์แทนมุมได้ด้วยนะ สัญลักษณ์มุมมีสองลักษณะ คือสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ และสัญลักษณ์มุมแบบนี้ สัญลักษณ์มุมนี้ จะเขียนไว้เหนือตัวอักษรที่เป็นจุดยอดมุม สัญลักษณ์มุมนี้จะเขียนไว้หน้าตัวอักษรที่เป็นชื่อมุม การเขียนสัญลักษณ์แทนมุมต้องให้อักษรที่เป็นจุดยอดมุมอยู่ตรงกลางเสมอ เช่น มุม x y z เขียนแทนด้วยมุม x y z หรือมุม x y z มุม z y x เขียนแทนด้วยมุม x y z หรือมุม z y x วินรู้ไหมว่าเราสามารถเขียนชื่อมุมโดยใช้สัญลักษณ์แทนมุมได้ด้วยนะ สัญลักษณ์มุมมีสองลักษณะคือ และ สัญลักษณ์เขียนไว้เหนือตัวอักษรที่เป็นจุดยอดมุม สัญลักษณ์ เขียนไว้หน้าตัวอักษรที่เป็นชื่อมุม การเขียนสัญลักษณ์แทนมุมต้องให้ตัวอักษรที่เป็นจุดยอดมุมอยู่ตรงกลางเสมอ เช่น มุม x y z เขียนแทนด้วย มุม x y z หรือ มุม x y z หรือ มุม z y x เขียนแทนด้วย มุม z y x หรือ มุม z y x
ไม่ยากเลยปุ๊ก แค่เราใช้สัญลักษณ์แทนมุม ก็สามารถเขียนชื่อมุมได้ง่ายขึ้นด้วย
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ทบทวนกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทำการบ้านเรื่องการใช้สัญลักษณ์แทนมุมกันดีกว่านะจ๊ะวิน
ครับปุ๊ก น้องๆครับ เข้าใจเรื่องการเขียนสัญลักษณ์แทนมุมกันมากขึ้นแล้ว เรามาฟังการสรุปเนื้อหาของปุ๊กและวินกันอีกสักรอบนะครับ
เพื่อนๆ คะ เรามาสรุปความเข้าใจของเรื่องการเรียกชื่อมุมและเขียนสัญลักษณ์แทนมุมกันค่ะ การเรียกชื่อมุมเรียกตามตัวอักษรสามตัว อักษรตัวแรกเป็นชื่อจุดซึ่งอยู่บนแขนของมุมข้างหนึ่ง อักษรตัวที่สองเป็นชื่อจุดยอดมุม และอักษรตัวที่สามเป็นชื่อจุดซึ่งอยู่บนแขนของมุมอีกข้างหนึ่ง โดยชื่อจุดยอดมุมจะอยู่ตรงกลางเสมอ เช่น มุม พี โอ ที หรือมุม ที โอ พี
นอกจากนี้อาจเรียกชื่อมุมนั้นด้วยตัวอักษรหนึ่งตัวตามชื่อจุดยอดมุม หรือเรียกชื่อมุมโดยใช้อักษรสามตัวก็ได้ เช่น จากภาพคือ มุม O หรือมุม พี โอ ที หรือมุม ที โอ พี หรือใช้สัญลักษณ์แทนมุมก็ได้ เช่น มุม พี โอ ที หรือมุม ที โอ พี เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆคงมีความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียกชื่อมุม และการใช้สัญลักษณ์แทนมุมมากขึ้นแล้ว พี่ว่าเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยว ทดสอบความรู้กันดีกว่าครับ อย่างไรบ้างครับน้องๆ จากบทเรียนที่ผ่านมาในวันนี้สนุกใช่หรือเปล่าครับ ถ้าอย่างนั้นห้ามพลาดวิชาคณิตศาสตร์ในคาบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ